ทีนี้มาลองไม้ไผ่กันบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่หนามแบบกอนี้เลยนะ อุปกรณ์ในชุดครับเขาก็จะมีแถมถุงมือผ้ามาให้1คู่ มีโซ่ติดตัวเครื่องมา1เส้นแล้วก็โซ่สำรองอีก1เส้น มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มีแบตเตอรี่ครับสำหรับรุ่นที่ผมสั่งมาเป็นแบตเตอรี่แบบ15 เซลล์ก็คือจะมีแบตเตอรี่15 ก้อนเล็กอยู่ด้านในเต็มความจุตามคลิปที่ผมทดสอบถอดให้ดูเลยนะครับ แล้วก็มีไขควงอันเล็กกับบล็อกไว้ขันล็อกบาร์โซ่นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเอง จะให้แรงหมุนที่ดี เท่าที่ทดสอบมาถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะแต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียว มันไม่มีกระปุกให้เติมน้ำมันหล่อเลี้ยงโซ่นะผมก็เลยใช้เป็นน้ำมันขวดเล็กแบบนี้ครับก่อนใช้งานเราก็หยอดทีนึงในระหว่างการใช้งานสักพักนึงเราก็ค่อยมาหยอดอีกทีนึงนะผมก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร โอ้ มันใช้ได้นะ ไอตัวบาร์ที่เขาติดมากับเครื่องเขาเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดีครับตามที่เห็นคลิปที่แล้วเลยคลิปนี้นะผมอยากรู้ว่าไอ้เลื่อยโซ่แบตเตอรี่แบบเนี้ยมันสามารถใช้กับบาร์แบบอื่นได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองเปลี่ยนเอาบาร์ที่ใช้กับเลื่อยโซ่น้ำมันนะมาลองใช้ดูว่ามันใช้งานได้ดีไหมสำหรับเลื่อยโซ่แบรนด์ทันสุนี้ทดสอบแล้วโอเคเลยนะแบรนด์นี้เขาก็ผลิตพวกเครื่องมือช่างออกมาหลากหลายอย่างเหมือนกันนะ แบตเตอรี่เขาเนี่ยที่ระบุไว้ว่า 15 เซลล์นี่คือเต็มความจุนะข้างในจะมีแบตอีก 15 ก้อนเล็กอยู่ด้านในเต็มๆเลยไม่จกตานั่นเองที่ผมใช้ทดลองตัดไม้เมื่อวานนี้ครับยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยดูมีเศษขี้ไม้ครับผม ขยับออกมาครับแบบนี้เลยแล้วเราก็มาถอดบาร์จากตัวเลื่อยโซ่น้ำมันตัวนี้ครับ ก็ออก โซ่ออกครับ เอาบาร์ออกมาตัวนี้จะเป็นบาร์ 11.5 ขอโซ่มาใส่ครับเอาใส่เข้าไปในนี้ครับผม แล้วก็ใส่ฝาครอบเข้าไปครับ ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ขันน็อตล็อกบาร์ครับยังไม่ต้องขันแน่นมากครับเดี๋ยวเรามาตั้งโซ่ก่อนแค่นิดๆ โซ่โอเคแล้วเราก็ล็อกบาร์เลยครับขันตึงมือ เนื่องจากทันสูตัวนี้ไม่มีกระปุกให้หยอดน้ำมันเลี้ยงโซ่นะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะก็มาหยอดเอาหยอดก่อนใช้งานทีหนึ่งนะแล้วก็ระหว่างใช้งานเราก็อาจจะมีการหยุดพักหยอดน้ำมันบ้างนะผม แล้วก็หลังใช้งานเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็ลงน้ำมันอีกรอบนึงเอาแบตใส่ดู ทดสอบดูครับ โอ้ มันใช้ได้นะ ก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าเลื่อยโซ่ไร้สายแบตเตอรี่ของทันสุตัวนี้สามารถใช้กับตัวบาร์โซ่มาตรฐานแบบอื่นได้ครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เลื่อยโซ่น้ำมันก็ใช้ได้ตัวนี้ก็เป็นของเลื่อยโซ่น้ำมัน นี่ครับผม นี่ประมาณ6 นิ้วนิดๆนะครับ เฮ้ยก็สรุปว่าเลื่อยแบตทันสุตัวนี้สามารถใช้กับบาโซ่มาตรฐานได้ทุกแบบเลยครับและเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับคือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั่นเองให้แรงหมุนที่ดีส่วนต้นนั้นครับที่เห็นนอนอยู่คู่กันก็เอาลงไปเมื่อวานนี้มั้งแต่ตัวนั้นผมก็ใช้เป็นบาร์ที่ติดมากับเครื่องเขาก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันแต่นี่ผมเพียงแค่ลองดูเฉยๆว่าเลื่อยแบตเตอรี่แต่ใช้บาร์โซ่ของพวกเลื่อยน้ำมันมาใส่ใช้งานได้ไหมก็ผลสรุปคือใช้ได้ครับผม